Welcome back to the channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ SUV ขนาดกลางที่หลายคนรอคอยกับ Toyota Highlander รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถครอบครัวที่ผสมผสานความหรูหรา ความสบายและเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ในคันเดียว เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองการเดินทางไกลและการใช้งานแบบครอบครัวใหญ่ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน คลิปนี้อาจเป็นคำตอบของคุณก็ได้ เมื่อมองจากภายนอก Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกที่ดูพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้นอย่างชัดเจน เส้นสายของตัวรถดูคมเข้มและแข็งแกร่ง แต่ยังคงความหรูในสไตล์ Toyota กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ดูโดดเด่น ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและทันสมัย ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ยาวและต่อเนื่อง ทำให้รถดูใหญ่และมั่นคงล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความหรูและความแข็งแรง ด้านท้ายรถออกแบบให้ดูเรียบแต่ดูแพง ไฟท้ายเลดแบบใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น เหมาะกับคนที่ต้องการ SUV ที่ดูดีทั้งใช้งานและภาพลักษณ์ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและความสบายทันที Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก ออกแบบภายในให้รองรับผู้โดยสารได้อย่างลงตัว เบาะนั่งนุ่มสบายรองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการเดินทางไกลวัสดุที่ใช้ภายในให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น แผงคอนโซลออกแบบใหม่ดูทันสมัยหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การใช้งานง่ายและสะดวกระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงให้เสียงคมชัด เหมาะทั้งการฟังเพลงและดูแผนที่ เบาะแถวที่ สอง และ สาม มีพื้นที่ใช้งานเพียงพอสำหรับผู้โดยสารหลายคน ทำให้ Highlander เป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวใหญ่หรือการเดินทางพร้อมเพื่อนหลายคน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายสามารถปรับพับเบาะได้ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก จัดเต็มตามมาตรฐานรถยุคใหม่มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบช่วยประคองพวงมาลัยเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน ช่วยให้การจอดรถในที่แคบง่ายขึ้น เหมาะมากสำหรับการใช้งานในเมืองใหญ่ของประเทศไทย ในเรื่องของสมรรถนะ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัด อาจมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริดที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลอัตราเร่งดี และประหยัดน้ำมันมากขึ้นการขับขี่ให้ความรู้สึกมั่นคงช่วงล่างเซ็ตมา เพื่อความสบายเหมาะกับถนนในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือการเดินทางไกลบนทางหลวง พวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ สำหรับราคาของ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับรถ SUV ขนาดกลางระดับพรีเมียมแม้ราคาจะสูงกว่ารถ SUV ทั่วไปเล็กน้อยแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความคุ้มค่าในด้านความสบาย เทคโนโลยีความปลอดภัยและความทนทานในแบบฉบับ Toyota เหมาะสำหรับคนที่มองหารถใช้งานระยะยาว และต้องการความอุ่นใจในเรื่องการบำรุงรักษาและศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ โดยรวมแล้ว Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวรถเดินทางไกลหรือรถใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยดีไซน์ที่หรูหราห้องโดยสารกว้างขวางเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เชื่อถือได้ทำให้รถรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับตลาดประเทศไทย หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ให้มากกว่าความสวยงามแต่ยังมอบความสบายและความปลอดภัยให้กับทุกคนในรถ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก คือรถที่คุณไม่ควรมอง